สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาขอตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ที่เขาถามว่า ต้องมีความสัมพันธ์กับคนอื่น คือนิสัยส่วนตัวหรือเส้นทาง twin ครับ ทำไมเขาต้องไปมีคนอื่นในช่วงแยกจากกันนะคะ จริงๆแล้วสาเหตุที่เหตุผลที่เขาไปมีคนอื่นนะคะ เขารับมือกับความรู้สึกไม่ไหวค่ะ เขาเลยเลือกที่จะหนีไปมีคนอื่น เวลาที่เรารักใครจริงๆนะคะ ความรู้สึกนั้นนะคะ มันจะลึกแล้วก็แรงมากๆค่ะ บางคนนะคะก็อาจจะกลัวความลึกแบบนี้ค่ะ พอเขาเริ่มรู้สึกว่ากลัวหรือว่าลึกมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้เขาหนี เขาอาจจะเลือกหนีไปในที่ที่เบากว่าค่ะ ซึ่งก็คือคนอื่นนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่รักคุณนะคะ แต่เพราะว่าเขารู้สึกมากเกินไป แล้วเขาไม่สามารถจัดการความรู้สึกของตัวเองได้ค่ะ เขาเลยเลือกที่จะหนีไปจากคุณ เพราะว่าความสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ มันไม่ลึกขนาดนี้ มันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะคบกับเขาแล้วรู้สึกว่ามันเบาสบายเหมือนกับคนอื่นที่เราเคยคบมาก่อนหน้านี้ค่ะ จะไม่ลึกเท่า twin flame และสาเหตุที่เขาเลือกหนีไปหรือว่าไปมีคนอื่นนะคะ เขาอยากหาสิ่งที่พิงใจชั่วคราวค่ะ เวลาแยกจากกันนะคะ เขาจะรู้สึกเหงา เขาจะไม่มั่นคง บางคนนะคะ ต้องการให้มีใครมาทำให้ตัวเองหรือว่าตัวเขาอะค่ะ รู้สึกมีค่า เขานะคะก็เลยเลือกที่จะไปคุยกับคนอื่น เพื่อให้เขารู้สึกดีขึ้นแบบชั่วคราวอะค่ะ มันก็เหมือนคนที่กำลังอกหักอะค่ะ แล้วก็รีบหาคนใหม่มาแทน เพื่อที่จะไม่ให้เขารู้สึกเหงา แต่จริงๆแล้วนะคะ คนที่เขาดึงเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ มันไม่ได้รู้สึกลึกซึ้งอะไรกับคนคนนั้นด้วยซ้ำ เขาไม่ได้รู้สึกพิเศษหรือว่าลึกซึ้งหรือว่ามีความต้องการคนคนนั้นมาก มากเป็นพิเศษ จนเท่าคู่ทวินของเขาอะค่ะ เขานะคะดึงเข้ามาเพื่อที่จะเยียวยาตัวเขาเองอะค่ะ เพราะในบางคนนะคะ เขาก็อาจจะมีบาดแผลเดิมค่ะ ในเรื่องของความรักอยู่แล้ว แต่ในบางคนนะคะ เขาก็อาจจะมีนิสัยแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ต้องหนีเวลาเจอความสัมพันธ์ที่จริงจัง บางคนนะคะ ก็โตมาแบบโดยที่เขาไม่รู้ว่าวิธีการรักให้มั่นคงเป็นยังไง บางคนเขาก็ชอบความสัมพันธ์แบบผ่านๆไปวันๆนะคะ พอเขาเริ่มที่จะจริงจังนะคะ เขาก็จะรู้สึกกลัวแล้วก็สามารถถอยห่างออกได้ค่ะ หรือไปหาคนอื่นที่ไม่ต้องผูกพันมากๆ หรือว่าคนอื่นที่เขารู้สึกว่าเบาและสบายใจกว่า แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ twin flame ในช่วงแรกๆจะดึงดูดแรงแล้วก็หนักมากๆค่ะ นี่ก็คือนิสัยเดิมๆของเขาค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่ดีนะคะ ในบางคนแค่ตามใจตัวเองเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็พูดตรงๆนะคะ บางคนก็เอาที่สบายใจตัวเองไว้ก่อนนะคะ คิดถึงใจตัวเราเป็นหลัก อยากทำอะไรก็ทำ มีโอกาสไปเลยก็ไม่คิดถึงที่ ไม่คิดถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องความรับผิดชอบ ไม่ใช่เรื่องของดวงหรือว่ากรรมอะไรค่ะ twin flame ในบางคนนะคะ บางคู่ในช่วงแรกๆเขาก็จะเป็นคนลักษณะนิสัยประมาณนี้ แต่ในบางคนนะคะ เขายังติดความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ หรือว่ามีเรื่องค้างคากับใครบางคนอยู่ค่ะ บางคนนะคะ เขาก็มีคนเดิมที่ยังตัดไม่ขาด มีเรื่องค้างคากันอยู่ หรือว่ากำลังสะสางอะไรบางอย่างค่ะ มันก็เลยดูเหมือนว่าเขาไปมีคนอื่นได้ แต่จริงๆแล้วคือเขายังไม่จบกับคนในอดีตของเขาอะค่ะ ฝ่ายเรานะคะก็ต้องมีการเช็คแล้วก็ดูด้วยว่า คนที่เขาไปมีคนอื่นเป็นคนเก่าของเขาที่เขายังไม่มีการสะสางความสัมพันธ์ให้เสร็จสิ้นหรือว่าเป็นบุคคลใหม่ที่เขาดึงเข้ามาค่ะ เหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับคู่ที่รักกันแรงๆค่ะ ยิ่งรักกันแรง ยิ่งมีแรงดึงดูดมากๆนะคะ แผลข้างในของคนเราค่ะ ก็จะยิ่งถูกดึงออกมาเร็วมากๆ บางคนก็เลยรับความรู้สึกลึกแบบนี้ไม่ไหวค่ะ เขาเลยเลือกที่จะหนีหรือว่าไปหาคนคนอื่นนะคะ แบบชั่วคราว เขาจะดึงเข้ามาเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องรู้สึกที่ลึกเกินไปกับคู่ twin flame ของเขาอะค่ะ พูดง่ายๆก็ประมาณว่าเขาจะดึงใครเข้ามาก็ตาม แต่เขาจะไม่ได้รักคนคนนั้นแบบจริงๆ ได้อย่างแท้จริงเท่าคู่ twin flame ของเขาอะค่ะ เขาจะดึงเข้ามาเหมือนทำให้เขารู้สึกดีแบบชั่วคราว เหมือนเป็นการเยียวยาตัวเองในทางที่ผิดนะคะ ในช่วงนี้เขาจะยังไม่มีการตื่นรู้ ถ้าโยงกับเรื่องของคู่พลังหรือว่าคู่กรรมนะคะ คนที่เขาดึงเข้ามามันจะไม่ใช่สัญญาณว่าเขาเป็นคู่แท้ของเขาอะค่ะ แต่จะเป็นสัญญาณว่าเขายังไม่พร้อม เขายังไม่รู้จักตัวเองมากพอ และเขายังไม่กล้าสู้กับความรู้สึกจริงๆของเขาค่ะ และเขานะคะก็ยังมีการบ้านที่ต้องแก้ เขานะคะก็เลยหลบไปหาใครก็ได้ ที่ไม่ต้องเจอความจริงของหัวใจตัวเองค่ะ ที่ทำให้เขาไม่ต้องเจ็บปวด หรือว่าดึงดูดรุนแรงลึกขนาดนี้ค่ะ เวลาแยกกันแล้วนะคะ เขาไปมีคนอื่น ไม่ใช่เพราะดวง ไม่ใช่เพราะเป็นคู่แท้นะคะ บุคคลนั้นนะคะ ไม่ใช่เพราะเป็นคู่แท้ แต่เพราะเขายังไม่สามารถจัดการหัวใจตัวเองได้ค่ะ เพราะว่าตัวเขาเองนะคะ ยังไม่พร้อม เขาหนีความรู้สึกลึกๆของเขาเอง และที่สำคัญนะคะ เขาพาอารมณ์ตอนนั้นตัดสินใจแทนสติเขาค่ะ เพราะในช่วงนั้นนะคะ เขายังไม่มีการตื่นรู้ เขาจะตัดสินใจด้วยอารมณ์ เขาจะไม่ยังไม่มีสติในการคิดหรือว่าวิเคราะห์อะไรก็ตามค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาค่อนข้างที่จะสับสนมากๆค่ะ ช่วงเจอกันแล้วพอเจอกันสักระยะหนึ่งมันจะรู้สึกว่าดิ่งลึก รู้สึกว่าเจ็บปวดรุนแรงในความสัมพันธ์นี้ เขาจะไม่สามารถ แยกแยะอะไรได้ และจะอยู่ในช่วงที่สับสนมากๆค่ะในช่วงนี้ เขาเลยต้องการที่จะใช้อารมณ์มากกว่าสติ ถ้าเป็นฝ่ายหญิงนะคะ เขาจะใช้สติมากกว่าอารมณ์ค่ะ เขาจะเยียวยาตัวเองอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ฝ่ายชายหรือว่าฝ่ายที่ตื่นรู้ที่หลังนะคะ ฝ่ายนี้ เขาจะเยียวยาตัวเองในลักษณะแบบนี้ค่ะ หาสิ่งไหนก็ตามที่มาเยียวยาเขา ไม่ว่าจะเป็นการสนใจในเรื่องของงาน การไปมีคนอื่น หรือว่าจับกลุ่มเพื่อนไปหาเพื่อน ดื่มดื่มเหล้าอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เขาจะเยียวยาตัวเองแบบนั้น จะเป็นการเยียวยาตัวเองในทางที่ผิด และมันก็ไม่แปลกเลยค่ะ ที่ในช่วงแยกจากกันนะคะ เขาจะไปมีคนอื่น เพราะว่าในจุดนั้นถ้าพูดหลักๆเลยก็เป็นบททดสอบเขาอีกบททดสอบหนึ่งเช่นกัน ที่เขาจะต้องไปแก้ไขค่ะ และคนที่เขาดึงเข้ามาหลังจากที่เจอคู่ twin flame ของเขาแล้วนะคะ พอเขาดึงเข้ามาปุ๊บ พอเขาเริ่มคบกันไปสักระยะหนึ่ง เขาจะรู้สึกว่าบุคคลนี้ไม่ใช่สำหรับเขา มันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์เขาระหองระแหงแบบนี้ค่ะ เริ่มเข้ากันไม่ได้ เริ่มมีความสัมพันธ์เริ่ม toxic มากขึ้นเรื่อยๆ จะเป็นในลักษณะแบบนั้น และในช่วงที่คบกับบุคคลนั้น จิตวิญญาณของเขาความรู้สึกของเขาจะรู้สึกคิดถึงนึกถึงโหยหาคู่ twin flame ของเขาตลอดเวลาค่ะ เขาเลยรู้สึกว่าไม่สามารถรักใครได้อีกอย่างแท้จริงแบบเท่าคู่ twin flame ของเขา อาจจะมีความรู้สึกดีต่อบุคคลอื่นได้ แต่ถ้าเป็นความรักที่ลึกซึ้งเขาจะไม่มีให้กับใครอีกต่อไปค่ะ ในช่วงที่เขาไปมีคนอื่นนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ดี คุณโกรธเขา คุณรู้สึกไม่ดีว่าทำไมเขาต้องไปมีคนอื่น ดึงบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วย คุณอาจจะรู้สึกว่ารับไม่ได้ แต่เขาจะเป็นแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นค่ะ พอช่วงหลังๆเขาจะเริ่มเจอเหตุการณ์สถานการณ์ทำให้เขาเริ่มอยู่กับตัวเองมากขึ้น เขาก็จะไม่มีเรื่องเหล่านี้แล้ว หลังๆเขาก็จะเริ่มเข้าใจว่าเขาไม่มีใครที่จะสามารถมาแทนที่คุณได้ หรือว่าคู่ twin flame ของเขาได้ เขาก็จะเริ่มรับใจตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าในจุดนี้ในช่วงแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่พอใจกับสิ่งที่เขาทำที่เขามีคนอื่นนะคะ แต่พอคุณตื่นรู้และรับใจแล้ว คุณจะสามารถรักไร้เงื่อนไขกับเขาได้ ไม่ว่าในอดีต เขาจะทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้บ้าง คุณจะเข้าใจในจุดนี้ เพราะว่ากรรมแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะ คุณจะไม่โกรธไม่เกลียดเขาอีกต่อไป การที่เขาไปมีคนอื่นนะคะ จะต้องเป็นในช่วงแรกเท่านั้นค่ะ ช่วงที่หนีกันช่วงแรกๆค่ะ จะไม่ใช่เป็นการที่เขาหนีในช่วงแรกแล้วเขาไปมีคนอื่น พอเขาไปกับความสัมพันธ์อื่นไม่ได้ แล้วก็กลับมาขอโทษคุณ และกลับมาขอคืนดีคุณ พอคุณให้โอกาสเขา พอมีปัญหาอีก เขาก็หายไปมีคนอื่นอีก แล้วก็กลับมาหาคุณอีก แล้วก็หายไปมีคนอื่นอีกหลายๆรอบแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่คู่ twin flame นะคะ คู่ twin flame จะเป็นการ กระทำที่ผิดรู้สึกผิดแค่ในช่วงแรก ในครั้งเดียวเท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็นซ้ำๆย้ำๆแล้วมาขอโอกาสคุณซ้ำๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นคู่กรรมค่ะ